สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ Quick Crack Biscuit นะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วจะลองดูแกะดูนะครับว่าเฮ้ยมันจะแกะได้แบบในหนังหรือเปล่านะครับเพราะว่าในนี้นะครับก็เขียนว่านี่มีอุปกรณ์ในการแกะไว้ด้วยนะจ๊ะแต่ว่าก่อนกินนะครับก็เขียนนะครับว่ามีส่วนประกอบนะครับของแป้งสาลีนะครับนมผงและก็ไข่ไก่นะครับดังนั้นคนที่แพ้อาหารสามอย่างนี้อย่ามากินนะครับเพราะว่ามีคำเตือนนะครับสำหรับผู้ที่แพ้อาหารด้วยนะครับก็ใครที่แพ้สามตัวนี้ก็ไปกินอย่างอื่นแทนนะจ๊ะโอเคครับคราวนี้ก็ตัดเลยจ้าตึ๊ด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 อ่าตัวนี้ Make in China นะจ๊ะ แกะมา นี่ อ่าเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับดูชิมีกี่แผ่น อ่ามีสี่แผ่นนะครับนี่ นี่จ้ะ นี่มีที่แกะ เฮ้ยเป็นพลาสติกนี้แกะได้เหรอ โอเคเดี๋ยวเรารู้ว่ามีรูปอะไรกันบ้าง อะไรเนี่ยอ่าดอกไม้นะครับ รูปตัวนี้เป็นรูปล่มนะจ๊ะ รูปล่มได้แกะยากอ่ะสี่เหลี่ยม แล้วก็ สะ เอ้ยนี่รูปดาวสี่เหลี่ยม อันนี้ตึ๊ดนะจ๊ะ อ่ารูปที่น่าจะแกะง่ายที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยจ้ะไอเนี้ยน่าจะแกะยากเดี๋ยวก่อนอื่นชิมรสชาติกันนะครับว่าเป็นไงกันบ้าง โอเคนะให้แต่กลิ่นหอมดีนะ อืม อืมใช้ได้ครับ กรอบดี รสชาติพุ่งตรงนะ ตัวเนี้ย ใกล้เคียงกับขนมไข่บ้านเรามากเลย ครับ เดี๋ยวคราวนี้พี่จะลองแกะดูนะครับว่าเป็นไงกันบ้างครับกับ สี่เหลี่ยมนะจ๊ะน่าจะแกะง่ายสุดละ อ่ะสรุปว่ามันแกะได้จริงๆนะจ๊ะเพียงแต่ว่าสภาพก็อย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันต้องเข้าใจก่อนนะมันเป็นแบบอะไร แป้งถูกๆนะมันก็แต่ว่ามันก็แกะได้จ้ะเนี่ยเป็นแบบสี่เหลี่ยมพอดีนะครับเพราะมันมีร่องแบบเข้ามาแล้วกดได้นะครับดังนั้นเพื่อนคิดว่ารูปอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ลองให้ทำครับกับสี่เหลี่ยมอย่างเดียวนะสรุปหลักๆคือว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นร่องร่องเนี้ย ใช้ไอ้ตัวนี้ครับสามารถแกะได้จริงครับโอเคครับเราจะการรีวิวคลิปเนี่ยเบรกเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ